มาคัส แรชฟอร์ด แนวรุกของทีมชาติอังกฤษกำลังผลักดันการย้ายทีมครั้งสำคัญ โดยมีเป้าหมายอย่างชัดเจนคือบาร์เซโลนาโดยแหล่งข่าวรายงานว่ามาคัส แรชฟอร์ดยอมลดค่าเหนื่อย เพื่อให้การย้ายทีมเกิดขึ้น เดโก้ผู้อำนวยการกีฬาของบาร์เซโลนายืนยันว่าทีมต้องการเสริมริมเส้น เพื่อแบ่งเบาภาระของราฟินยาและลามินยามาลที่ลงเล่นอย่างหนักตลอดซีซั่นที่ผ่านมา โดยมี สอง ตัวเลือกได้แก่หลุยส์ ดีอาร์และมาคัส แรชฟอร์ด แม้ว่าดีอาร์จะเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของบาร์เซโลนา แต่ด้วยค่าตัวที่ลิเวอร์พูลตั้งไว้สูงเกินไป จึงทำให้บาร์ซ่าหันมาสนใจในตัวของมาคัส แรชฟอร์ด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเจ้าตัวพร้อมลดค่าเหนื่อยจาก สิบแปด ล้านยูโรต่อปี ลงมาให้สอดคล้องกับเพดานเงินเดือนของทีม แรชฟอร์ดยังคงต้องกลับมารายงานตัวกับปีศาจแดงในช่วงปรีซีซั่น แต่รายงานล่าสุดระบุว่าบาร์เซโลนากำลังพิจารณาเขาอย่างจริงจัง โดยมีค่าตัวอยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโร ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่สามารถเจรจาได้ ยูไนเต็ดก็พร้อมปล่อยเขาออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ มาดูทางฝั่งขาเข้า เมื่อยูไนเต็ดเปิดฉากเจรจาอย่างจริงจังด้วยการยื่นข้อเสนอแรกให้กับเบรนท์ฟอร์ดมูลค่ารวม ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ตามรายงานจาก Daily Mail และ The Atlantic ข้อเสนอของยูไนเต็ดคือจ่ายทันที สี่สิบห้า ล้านปอนด์บวกโบนัสตามผลงานอีก สิบ ล้าน แม้ยังต่ำกว่าราคาที่เบรนท์ฟอร์ดตั้งเอาไว้ที่ หกสิบ ล้านปอนด์ก็ตาม แต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณแรกของดีลนี้ ในส่วนของผู้รักษาประตู มีรายงานจาก ที วาย ซี Sport เผยว่ายูไนเต็ดเคยติดต่อไปยังแอสตันวิลล่าเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเอมิเลียโน มาร์ติเนสผู้รักษาประตูชาวอาร์เจนตินาในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราที่ผ่านมา ตอนนี้ปีศาจแดงกำลังหาผู้รักษาประตูคนใหม่ หลังจากอังเดรโอนาน่าฟอร์มหลุดอย่างต่อเนื่อง และมีจังหวะผิดพลาดในเกมใหญ่หลายครั้ง จนกระทั่งถูกรูเบน อโมริม drop เป็นตัวสำรองในเกมเจอนิวคาสเซิลเดือนเมษายนที่ผ่านมา จากสถานการณ์ดังกล่าว ที วาย ที Sport เผยว่ายูไนเต็ดอาจหวนกลับไปล่าตัวมาร์ติเนสอีกครั้ง หากเจ้าตัวตัดสินใจอำลาแอสตันวิลล่ามาดูข่าวกองหน้ากันบ้าง ตอนนี้ปีศาจแดงเริ่มพูดคุย แบบไม่เป็นทางการกับสปอร์ติ้งลิสบอนถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัววิกเตอร์เยอเคเรสกองหน้าทีมชาติสวีเดนมาร่วมทัพตามรายงานจากกิฟเวมสปอร์ตดาวยิงวัย ยี่สิบหก ปี คือเป้าหมายอันดับหนึ่งของรูเบนอโมริมในการเสริมคมซีซั่นหน้า หลังจากพลาดการได้ตัวเลียมดีแลปที่ตัดสินใจย้ายไปเชลซี ค่าตัวของเยอเคเรสถูกประเมินไว้อยู่ที่ หกสิบ ล้านปอนด์ซึ่งปีศาจแดงจะต้องเร่งปล่อยแข่งค่าเหนื่อยสูงออกจากทีม ได้แก่มาคัสแรชฟอร์ดและเจดอนซานโชอมริมรู้จักฝีเท้าของเยอเคเรสเป็นอย่างดี จากการทำงานร่วมกันที่สปอร์ติ้งและเชื่อว่าศิษย์เก่ารายนี้จะนำพลังการจบสกอร์และความดุดันกลับสู่โรงละครแห่งความฝันอีกครั้ง เยอเคเรสทำผลงานได้ร้อนแรงกับสปอร์ติ้งลิสบอนด้วยการยิงไป สี่สิบสาม ประตูรวมทุกรายการ และถูกมองว่าเป็นหนึ่งในหัวหอกที่ครบเครื่องที่สุดของยุโรปเวลานี้